รัฐวัฒน์จัดให้ ผู้กำกับจอมเก๋าพชร์ อานนท์ผู้คร่ำหวอดในวงการบันเทิงไทยกว่า 30 ปี และเป็นคนแรกที่ปลุกกระแสหนังชายรักชายจนประสบความสำเร็จมาแล้ว อย่างเพื่อนกูรักมึงว่ะ ขอลุยตลาดหนังวายเต็มสูบ โดยการสร้างภาพยนตร์บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง Tell the World I Love You ในนามสมองกู โพสิทีฟ ติ้งกิ้ง พร้อมพันธมิตรอาม่า สตูดิโอ ด้วยการจับสองหนุ่มฮอต บาส สุรเดช พินิวัตร์และเพิร์ธธนพล สุขุมพันธนาสาร ที่มีฐานแฟนคลับสายวายเหนียวแน่น ถ่ายทอดรักในมุมมองของพชร์ อานนท์การันตีเป็นหนังรักที่ดีที่สุดในชีวิตของการเป็นผู้กำกับ โดยถือฤกษ์ดีนำทีมเหล่านักแสดงจัดพิธีบวงสรวงไปเมื่อไม่นานมานี้ 14 กุมภาพันธ์ 2021 วันวาเลนไทน์นี้ เตรียมฟินไปกับภาพยนตร์รักแห่งปีของพชร์ อานนท์บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึง Tell the World I Love You ในโรงภาพยนตร์
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมอีกอย่างมันเป็น ภาพยนตร์เรื่องแรกนะครับผมก็พวกเราก็ทำการบ้านนะครับผมแล้วก็เรียนการแสดงเวิร์กช็อปกันอะไรแบบก็อยากให้เรื่องนี้มาออกมาดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าทุกคนก็รอคอยนะครับผม
อย่างเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องรักจริงเหรอคะ
จริงๆแล้วไม่ได้เชิงรักจ๋า100%นะครับจริงๆมันมีหลาย mood ครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบ มีแอคชั่นมีคือมันเป็นเรื่องราวของวัยรุ่นนะครับ
อืม
ก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับว่าบทบาทที่เราได้รับเนี่ยมันจะพลิกขนาดไหนเพราะว่าปกติก็อยู่แต่ในมหาลัยนะครับ
อ่าครับ
อย่างเพิร์ธล่ะคะเป็นยังไงบ้างพลิกไหมคะ
เพิร์ด
จริงๆก็คือเคยร่วมงานกับพี่บาสมาหลายครั้งมากๆแล้วครับแต่อันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยแล้วก็ทางพี่บาสด้วยครับก็อยากจะทำให้ดีที่สุดครับใช่ครับ
ครับ
แต่ละคนเป็นเรื่องแรกหมดเลยเหรอ
เรื่องแรกครับผมต้องขอบคุณพี่พชร์นะครับที่ให้โอกาสพวกเรานะครับผม
เรื่องแรก เหมือนกันครับ
ก็เป็นเรื่องแรกก็อยากให้ปังๆนะครับผมทุกคนฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับ
จริงๆต้องเตรียมตัวเยอะมากไหมคะเพราะว่าด้วยความเป็นเรื่องแรกของทั้งคู่เลยแล้วมาประกบคู่กันด้วย
ก็เยอะพอสมควรนะครับผมมันมีเรื่องแอคชั่นที่เราต้องซ้อมคิวหรืออะไรเงี้ยก็ ต้องซ้อมหนักเหมือนกันครับ
อย่างคนจะเห็นบาสหวานๆตลอดไม่เคยเป็นแนวถือปืนนั่นถือปืนเยอะไหมคะ
เอาถือปืนแบบหวานๆเนี่ยครับ
จ้า
<laughs> เราเล่นเราเล่นก็เรื่องนี้ก็จะไม่หวานนะครับแบบที่ทุกคนเห็นก็จะมาแบบทรงดุๆหน่อยนี
ทรง่โดทรงโด
ทรงดุทรงดุ <laughs> ไม่รู้จะดูได้แค่ไหนนะ
<laughs> ทรงโก
ประมาณ
อย่างพี่พลเขาจะมีมุกแบบแปลกๆแล้วก็หน้าเซ็ตบ่อยๆเราเตรียมพร้อมยังไงคะ
คืออันนี้มันไม่น่าจะมีมุกอะไรเยอะเพราะว่าแต่แบบแต่มันมีความจริงจังที่มากขึ้นสำหรับพี่พชร์ อานนท์นะครับเพราะปกติอย่างผมเคยไปเล่นพจมานแบบ ไปผ่านกล้องมาครับผมก็รู้สึกว่าอันนั้นมันเป็นมุกที่แบบมันต้องคิดสดคือมันเจ๋งมากแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกครับผมไม่ใช่แบบ เป็นการใช้มุก
อย่างหนังด้วยความเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกทั้งคู่เลยคาดหวังยังไงบ้าง
ก็ เพิ่ม
จริงๆก็อยากให้ทุกคนมาดูนะเพราะว่าพวกเราทุกคนตั้งใจทำมากครับใช่ครับ
อืม ใช่ครับจริงๆไม่ได้อยากคาดหวังอะไรมากเพราะว่าเราแค่ทำผลงานออกมาให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็
อืม
happy ได้ยิ้มได้หัวเราะได้สนุกสนานไปกับ ภาพยนตร์ที่เรากำลังจะทำแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
อย่าง
จริงๆอะไม่ได้มันไม่ได้วายขนาดนั้นนะครับผมมันก็เป็นแบบแนวเพื่อนมากกว่าครับผม
ใช่
เฮ้ยกับบาสมองว่ากระแสวายที่มันมาจากซีรีส์ค่ะมันประสบความสำเร็จขนาดไหนมาถึงต่อยอดมาเป็นพล็อตที่ทำเป็นหนังฉายโรงได้
ก็จริงๆแล้วตอนนี้ LGBT ก็เปิดกว้างมากขึ้นก็ดีใจนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็เป็นรุ่นแรกๆเรื่องแรกๆเลยที่ขับเคลื่อนวงการ
อือฮึ ใช่ครับ
LGBT มาได้ขนาดนี้ ก็ดีใจที่เปิดกว้างมากขึ้นขนาดนี้ครับ
ค่ะเธอคิดว่ามันจะช่วยขยายฐานผู้ชมกลุ่มวายให้มันมากขึ้นด้วยไหม
จากเรื่องนี้ใช่ไหมครับก็อาจจะนะครับเพราะว่าก็ ด้วยที่บอกไปก็คือเราเล่นกันมาเนี่ยก็คือดีใจที่ไอ
ใช่ ทุกวัน
LGBT แบบเปิดกว้างมากขึ้นเห็นไหมครับ
คนยอมรับมากขึ้นนะผมแล้วก็
ใช่ครับ
ใช่ประมาณนี้
โอเคกันฝากเชิญชวนแฟนๆรอชมภาพยนตร์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
ครับผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับผมบาสกับเพิร์ธเป็นเรื่องแรกครับบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับยังไงก็มาดูกันเยอะๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับที่ไทยหรือที่ต่างประเทศก็อยากให้มาดูมาเชียร์มาให้กำลังใจผลงานภาพยนตร์แรกของพวกเรานะครับ
ครับผม ครับผมไงก็อยากจะฝากให้ติดตามด้วยนะครับพวกเราทุกคนตั้งใจทำกันมากครับ
รัฐวัฒน์จัดให้